ช็อกวงการค่ะคู่รักนักแสดงดังประกาศจบความสัมพันธ์ 6 ปีค่ะ นักแสดงอย่างRyuHyunKyung และ ParkSungHoon เลิกรากันแล้วค่ะหลังจากคบกันมานานถึง 6 ปี ตัดสินใจที่จะเป็นแค่คนรู้จักกันค่ะ เริ่มออกเดทกันหลังจากทำงานร่วมกันตั้งแต่ปี 2016 นะคะ แต่ท้ายสุดแล้วดูเหมือนความรักทั้งคู่จะเป็นได้แค่อดีตเท่านั้นค่ะ เมื่อมีผู้ใช้อินสตาแกรมคนหนึ่งตั้งชื่อว่าบ็อกของสุนัขที่เลี้ยงไว้ อย่างไรก็ตามแล้วแฟนๆสังเกตว่าRyuHyunKyung เองก็เปลี่ยนชื่ออินสตาแกรมด้วยเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งนำไปสู่การคาดเดาต่างๆค่ะตามรายงานของสื่อวันที่ 5 สิงหาคม เป็นความจริงที่ทั้งคู่แยกทางกัน แม้ว่าพวกเขาจะวางแผนที่รักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็ตามค่ะ ล่าสุดความสัมพันธ์ทั้งคู่ไปต่อไม่รอด ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ